ลูกเสือเดินขึ้นเขาแบกกระเป๋าทำตัวเบาๆใส่รองเท้าสีน้ำตาลเก่าๆใส่รองเท้าสีน้ำตาลเก่าๆยกมือขึ้นเกาเกาหัวเบาๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะคะเอาใหม่นะคะแสดงว่ายังไม่พร้อมเอาใหม่นะคะ
อ่า ให้เพื่อนมีส่วนร่วมอ่า
สามสองหนึ่งลูกเสือเดินขึ้นเขาแบกกระเป๋าทำตัวเบาๆใส่รองเท้าสีน้ำตาลเก่าๆใส่รองเท้าสีน้ำตาลเก่าๆยกมือขึ้นเกาเกาหัวเบาๆลูกเสือเดินขึ้นเขาแบกกระเป๋าทำตัวเบาๆใส่รองเท้าสีน้ำตาลเก่าๆใส่รองเท้าสีน้ำตาลเก่าๆยกมือขึ้นเกาเกาขาเบาๆลูกเสือเดินขึ้นเขาแบกกระเป๋าทำตัวเบาๆใส่รองเท้าสีน้ำตาลเก่าๆใส่รองเท้าสีน้ำตาลเก่าๆยกมือขึ้นเกา ยกมือขึ้นเกา เกาหูเบาๆขอบคุณค่ะ
อ้าวหนึ่งเพลงผ่านไปเพลงที่สอง อ้าวเพลงที่สองเร็ว เว้นวรรคหนึ่งนาทีถูกหักหนึ่งนาทีนะหนึ่งหักคะแนนนะ เอาเร็ว
เป็นการแสดงของหมู่สาม
เร็ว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 
อ้าวหนึ่งสองสามอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินล่าเริงแจ่มใสลม มาไวไวเดี๋ยวรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน คุณท่านพบหน้าพี่น้องหมอหมู่ต่างมาดูมากัน ร่างทองขับขานแล้วนั่นร่างทองขับขานแล้วนั่นพี่น้องมากันยินดีปีดา บางร้องบางร้องบางเล่นบางเล่นบางเล่น สุขนักหนา
เจรจา
ลาลา
เอาใหม่เอาใหม่เดินนางเดินให้พร้อมเพรียงกว่านี้เดินนางเดินใหม่หนึ่งสองสามเดินนางเดิน
เดินเดินนางเดิน
เดี๋ยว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 เดินนางเดินมันต้องมีจังหวะเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดินมันต้องเป็นอย่างนี้อ่าอ้าวเอาใหม่หนึ่งสองสามเดินนางเดินเอาคุณครูร้องเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดินเออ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 มันต้องเป็นอย่างนี้เพลงที่สามให้สามเพลงเร็วๆ เอาเร็วๆสามเพลงสามเพลง อ้าวเพลงอะไรก็ได้เพลงประจำหมู่เราก็ได้ซ้อมเลยเร็วๆหนึ่งสองสามไปไปแล้วหนึ่งคะแนนแล้วสองคะแนนแล้วนะคะ เอาเร็ว
กำลังปรึกษา
หมู่อื่นดูไว้นะคะห้ามมาเป็นอย่างนี้นะ หมู่แรกนี่คือสาธิตให้ดูหมู่อื่นเขียนใส่สคริปต์เลยว่าจะร้องเพลงไหนเพลงไหนท่าทางประกอบยังไงซ้อมมา อ้าวหนึ่งสองสาม
หมู่สามน่ารักคึกคักเวลาเดินเล่น หมู่สามใจเย็นๆเวลาเดินเล่นน่ารักน่ารัก หมู่สามน่ารักคึกคักเวลาเดินเล่น หมู่สามใจเย็นๆเวลาเดินเล่นน่ารักน่ารัก
มาหากินง่ายกระดอกกระเดียแท้ ให้เราบอกว่าหมู่สามมีแต่พี่มีแต่น้องหมู่สามมีแต่น้องมีแต่พี่เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อโอเครักหมู่ เอออ่าบอกถึงความรักความสามัคคีอ้าวเข้าที่ขอบคุณครับปรบมือให้หมู่สามหน่อย อันนี้ให้เป็นน้ำจิ้มคือให้ดูตัวอย่างเพราะฉะนั้นแต่ละหมู่ไปเขียนสคริปต์มาว่าเพลงหนึ่งเพลงสองเพลงสามเพลงสี่เพลงห้าประมาณห้าเพลงพร้อมท่าทางประกอบแล้วก็นำเพื่อนทำนะคะเราฝึกไปตั้งแต่ตอนนี้นะอาจารย์ไม่มีใครเก่งเกินใครหรอกมีแต่คนเรานี่แต่ฝึกกอไก่ถึงฮอนกฮูกเราก็ต้องท่องนะเพราะฉะนั้นตบมือให้เป็นกำลังใจหมู่สามอีกครั้งหนึ่ง อ่าหมู่สามหมู่สามวันนี้ถึงเที่ยงพรุ่งนี้เย็นนี้เป็นหมู่สี่ เย็นนี้นะคะหมู่สี่นะคะนำนันทนาการมาก่อนเวลาประมาณห้านาทีมาถึงแล้วก็ร้องเพลงเรียกเพื่อนเขียนไว้เลยสี่ห้าเพลงเขียนเรียงเรียงกันไว้นะคะเป็นเป็นเพลงที่เรียกให้เพื่อนกระตุ้นเพื่อนให้มาให้ตรงเวลาอย่างนี้เป็นต้นอ้าวยกมือ ยกมือซ้าย แบไปข้างขวา แบไปข้างซ้ายให้เพื่อน แบไปให้เพื่อนมือขวาชี้ข้างบน เอามือจิ้มลงฝ่ามือเพื่อน อ่า คนที่อยู่ริมนั้นไม่ได้เขียน